เฮ้ย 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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะทุกท่านเข้าสู่รายการดีเจซุปตาพาตะลอนนะครับและวันนี้ครับผมดีเจแซงนะฮะก็อยู่กันที่งานประจำปีวัดโกรกกรากประจำปี 2563 ด้านหลัง วิหารนะครับหรือว่าอุโบสถที่ใหญ่มากๆนะครับสร้าง ทับหรือว่าสร้างค่อมนะฮะ ในส่วนของอุโบสถเก่านะครับผมซึ่งสำหรับนะครับการสร้างเราที่สร้างมา6 ปีแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าอีก 3 ปีก็จะแล้วเสร็จนะครับผมซึ่งสำหรับวิหารหลังนี้นะฮะก็จะเป็นวิหารไม้สักทองทั้งหลัง ซึ่งกล้าเคลมได้เลยว่าสวยและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแต่วันนี้ครับที่แซงพามานะฮะที่งานประจำปีวัดโกกกากนะครับผมจะพามาเล่นเครื่องเล่นเขาบอกว่าที่งานประจำปีวัดโกกกากครับเครื่องเล่นนะครับผมจะมีมาใหม่ๆทุกปี แล้วก็เยอะขึ้นทุกปี วันนี้นะครับผมงานระดับจังหวัดแบบนี้นะครับเครื่องเล่นจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวตามแซงมาเลยครับ เท่าไหร่ครับ
ครอบครัวผมสวัสดิ์นะขออภัยแหม ใส่ก็ทุกแหมขอกราบประทานอภัยด้วย แสนบาทอนุโมทนาสาธุนะ
แค่เดินเข้ามานะฮะในซอยแรกนะครับต้องบอกว่าของกินเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นงานวัดที่ใหญ่มากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเราจะพาไปในส่วนของโซนเครื่องเล่น ที่ เยอะนะฮะเพราะปกติงานประจำปีเนี่ยผมไม่เคยเห็นเครื่องเล่นอะไรที่ไหนเยอะขนาดนี้แต่ที่วัดโกกากต้องบอกว่าเยอะมากแล้วเขามีแต่เครื่องเล่นใหญ่ๆนะฮะ เห็นเด่นๆเลยก็จะมีส่วนของรถไต่ถังอันนี้เป็นระดับประเทศเลยนะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆทั้งเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตเหมือนเป็นสวนสนุกขนาดย่อมๆนะครับผมที่มาอยู่ที่วัดโกกากที่นี่นะครับเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปดูกัน
อย่าเพิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอคนลงให้หมดก่อนนะ จองบัตรรอที่บันไดสักครู่ติดใจทำยังไงไป
และนี่ก็เป็นรถไต่ถังนะครับเจ้าที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขามีทั้ง Facebook ทั้งแฟนเพจนะฮะให้ได้ติดตามกันนะครับสำหรับเจ้าของรถไต่ถังที่นี่นะฮะเขาจะไปเล่นที่ไหนนั้นติดตามกันได้ครับและนี่คือ สุดยอดมาก อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่ชื่อว่าสไปเดอร์แมนเหินเวหานะครับเป็นเครื่องเล่นที่บอกว่าหวาดเสียวมากๆนะฮะใครที่แบบว่ามาที่งานประจำปีวัดโกกากผมเห็นที่นี่มาทุกปีเลย โอ้ย อุ้ย เฮ้ย เอาไป โมโหมาก เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้
ลุกขึ้นกันก่อนลุกขึ้นกันก่อน ลุกขึ้นกันเข้ามาขยับมาตรงกลางๆนะฮะขยับมาตรงกลาง
อันนี้คืออันนี้ไม่จบรอบใช่ไหม
ออกมากลางๆหน่อยเข้าใจภาษาไทยไหม ตรงกลางๆหน่อย เฮ้ เอาไป
ว้าว อันนี้คืออะไรฮะให้นมหมู เขามีให้นมหมูด้วยปกติเราจะเห็นแบบว่าให้นมแพะนมแกะที่นี่มีให้นมหมูนะครับมาให้กันได้นะฮะที่งานวัดโกกาก หมูน่ารักมากอะ8 เดือนเอง ขอบคุณครับมีให้กระต่ายกระต่ายนี่คืออะไรให้นมเหมือนกัน กระต่ายนี่คือให้นมอ๋อ ผมใหญ่มากนะครับผมต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมเห็นเดินหน้าแล้วนี่มีถอยหลังอีกนะครับต้องบอกว่าสุดยอดมากด้วยนะครับใครที่แบบอยากจะมาเล่นนะฮะโซนนี้จะเป็นโซนเครื่องเล่นที่เหมือนสวนสนุกเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าเป็นสวนสนุกขนาดย่อมๆที่มาอยู่ในงานประจำปีของวัดโกกากนั่นเองครับเดี๋ยวลองไปดูกัน โอ้ ปกตินะครับเราจะเห็นแต่ชิงช้าสวรรค์นะฮะแต่ที่ด้านหลังผมนี้มันใหญ่กว่าชิงช้าสวรรค์อีกนะครับผม เป็นชิงช้าสวรรค์ที่เอเชียทีคนะครับเอาแบบย้ายมาตั้งที่งานวัดโกกาก จากความสูงแล้วเนี่ยผมว่า น่าจะสูงมากกว่าตึก10 ชั้นนะครับสูงมากใหญ่มากนะครับถือว่าแบบหนึ่งเครื่องเล่นนะฮะที่เป็นไฮไลท์เพราะว่าจะเห็นภาพบรรยากาศของงานประจำปีวัดโกกากได้หมดทั้งงานเลยทีเดียวครับ และด้านหลังของผมนะครับเป็นเครื่องเล่นชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าอพอลโลนะฮะเครื่องเล่นชนิดนี้นะครับผมเขาก็จะให้คนนั่งรอบๆนะครับแล้วก็จะค่อยๆทะยานขึ้นไปแล้วก็ปล่อยทิ้งตัวลงมาซึ่งต้องบอกว่าดูจากความสูงแล้วเนี่ยยังเตี้ยกว่าชิงช้าสวรรค์ด้วยแต่เครื่องเล่นนี้เสี่ยวเหมือนกันนะผมเคยไปเล่นที่เกาหลีมานะครับผมกับเครื่องเล่นอพอลโลตอนนี้ยังไม่มีคนขึ้นมาเล่นอาจจะเป็นเครื่องเล่นที่เสี่ยวจริงๆฮะ โอเคไม่ต้องรัดไม่ต้องรัดจริง โอเค พร้อมยัง โอเคปลดล็อกเลยเราต้องบอกว่าสนุกด้วยถ้าอยากเล่นก็สามารถมาเล่นได้ที่งานประจำปีวัดโกกากกับเครื่องเล่นที่มีชื่อว่าอพอลโล และเครื่องเล่นชนิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะฮะก็มีชื่อเล่นว่า Top Wave นะครับผมต้องบอกว่าเครื่องเล่นนี้ผมไม่ขอเล่น <laughs> เพราะว่าดูน่ากลัวมากเลยว่าตีลังกา สุดยอด ถ้าเดินลงมานี่คงจะอ้วกแตกอ่ะ อ๋อ เฮ้ย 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ และนี่เป็นอีกเครื่องเล่นนะฮะที่ไม่ใช่เครื่องเล่นสิเป็นบ้านผีสิงดูบรรยากาศแล้วตกใจนะครับ นี่แบบเขาทำได้เหมือนมากแล้วก็น่ากลัวมากนะฮะไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นประมาณไหน และต้องบอกว่านะฮะสำหรับงานวัดแล้วนะครับผมเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆคือในเรื่องของโชว์นะครับอันนี้จะเป็นการโชว์งูใหญ่โชว์จระเข้แล้วก็อันนี้คือ จะมีหัวโผล่มาเหมือนกับเล่นมายากลนะครับ ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆนะครับเป็นอีกเครื่องเล่นหนึ่งที่ผมอยากจะมาเล่นแต่วันนี้ปิดนะครับอันนี้คือคล้ายๆกับผมพิเศษแต่ว่าใครที่เคยไปที่ดรีมเวิลด์นะครับผมและนี่คือทั้งหมดของเครื่องเล่นนะครับที่งานประจำปีวัดโกรกกรากนะครับซึ่งมีเป็นประจำนะครับในทุกปีและแต่ละปีก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะครับผมสำหรับนะครับปีหน้าปี 2564 นะครับผมจะมีเครื่องเล่นแบบไหนที่มาให้ตื่นตาตื่นใจติดตามกันได้กับงานประจำปีวัดโกรกกรากวันนี้จะขอตัวไปเดินเที่ยวงานวัดก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ
มีแต่หัวตัวไม่มี
ค่ะเรือค่ะสี่มือค่ะ เรือเบอร์6สีฟ้าค่ะเรือค่ะหกฟ้าค่ะ
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ สาบานต่อหน้าหลวงพ่อสองคนดังถูกเทียนที่ต่อสองคนดังถูกเทียนที่ต่อหวังพรจากบุญหลวงพ่อ จากบุญหลวงพ่อบนบานขอความรักยั่งยืน เพลิดเพลินไปเดินด้วยกันจะไหมฝันดูรถไต่ถังหยอกเย้าบนชิงช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันอยู่น้ำเคียงข้างทางเจาะรวมมีต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งโด่งดังดูหนังขายยา ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าฉันมาถามข่าวเธอแต่เซียมซี